พวกแกคิดว่าคนเราอ่ะมันจะมีเพื่อนสักกี่ประเภทวะ มันคงมีหลายประเภทมากๆเลยแหละ แต่สำหรับเรานะ มันคงมี เพื่อนที่ชอบนอน หันไปทีไรนะ ก็เห็นมันนอนอยู่ทุกคาบอ่ะ เพื่อนที่แกล้งกัน แกล้งกันกะจะให้เอาตายเลยมั้งเนี่ย เพื่อนที่ชอบกิน ใต้โต๊ะมันนะ เห็นแต่ขนมทั้งนั้นเลย เพื่อนที่เล่นเกมโคตรจะเก่ง แต่พอเกรดพวกมันออกมานะ เกรดพวกมันยังเยอะกว่ากูอีก เพื่อนที่แต่งหน้า พวกมันจะแต่งไปงานงิ้วเหรอวะ เพื่อนที่เรียนเก่ง ถ้าพวกนางไม่มาโรงเรียนนะ แล้วฉันจะลอกงานใครดีเนี่ย เพื่อนที่เก่งวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็เก่งแค่วิชาเดียวนั่นแหละ <laughs> เพื่อนที่ชอบเอาของดองมากินในห้อง แต่มันเป็นห้องแอร์ไง แต่เราว่านะ ไม่ว่าจะเพื่อนแบบไหน เพศสภาพแบบใด สุดท้ายทุกคนก็คือมิตรภาพ ที่ทำให้เราได้เติบโตไปด้วยกัน ทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี สุดท้ายแล้วทุกคนในห้องอ่ะ ก็เป็นเพื่อนและมิตรภาพที่โคตรมีสีสันสุดๆเลยว่ะ